ข่าวหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินอยู่เรื่อยๆนะครับคือว่าวันดีคืนดีครับก็มีนักวิจัยจับได้ครับว่า app มือถือตัวนู้นตัวนี้เนี่ยขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราจากเครื่องมือถือเราไปเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวครับวันนี้เราจะพามาดูในเชิงเทคนิคครับว่าจริงๆแล้วนะฮะ app มือถือสามารถขโมยข้อมูลของเราไปได้ง่ายดายแค่ไหนครับความจริงแล้วนะฮะคลิปตัวนี้เราเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งนะครับในปี สองพันสิบสี่ นะฮะแต่ว่าไอ้ตัวนั้นก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับแต่จริงๆเนื้อหายังใช้ได้อยู่นะเพียงแต่ว่าเราอยากจะทำใหม่ครับเพื่อให้อัปเดตเนื้อหาว่าปัจจุบันมันยังมีปัญหาอยู่นะเนี่ยผ่านมาหกปีแล้วนะทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับและวิดีโอสั้นๆตัวนี้แหละครับจะเปลี่ยนแนวคิดของทุกคนครับว่าหลังจากนี้ก่อนที่เราจะดาวน์โหลด app อะไรก็ตามนะครับเราควรจะคิดแล้วคิดอีกไม่ใช่ว่า เอ อาร์ เอ อาร์ ก็โหลดมามั่วซั่วนะครับและในคลิปนี้เราจะบอกด้วยนะครับว่าเรามีวิธีดูยังไงว่า app ตัวไหนควรดาวน์โหลดและ app ตัวไหนไม่ควรดาวน์โหลดครับก็แนะนำตัวก่อนนะครับผม nuuneoi นะฮะก็มีเพจ Facebook ชื่อว่า nuuneoi ดอท คอม นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะฮะ Channel ใหม่ชื่อว่า nuuneoi ใครยังไม่กดติดตามก็ไปกดติดตามกันได้นะครับเรามาเริ่มต้นคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราจะไม่ลงทฤษฎีอะไรมากมายครับเราจะพามาดูเลยฮะ app ตัวหนึ่งที่ผมแอบพัฒนามาเล่นๆนะครับเพื่อพิสูจน์สำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะเลยว่า app ที่เราทำขึ้นมาง่ายๆเลยเนี่ยใช้เวลาทำแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยมันสามารถขโมยข้อมูลของทุกคนได้แล้วนะครับโดย app ตัวนี้นะฮะที่ผมทำขึ้นมาครับชื่อว่า app FaceChip สมมุติขำๆแล้วกันเป็น app เอาไว้แต่งรูปสามารถโหลดรูปหน้าเข้าไปแล้วก็ใส่หน้ากากให้ได้อัตโนมัติอ่ะแล้วก็ปล่อยขึ้น Store ไปคราวนี้เรามาดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับ app ตัวนี้นะฮะอันนี้ก็ app หน้าตาดู professional เลยเห็นไหมนะครับเพราะว่าจริงๆรูปนี้นะครับผมก็ไปดาวน์โหลดมาจาก app เอ่อที่เป็น Stock Image ที่มันแจกฟรีอยู่นะครับก็ใครก็ไม่รู้ถ่ายมาในโลกนะครับแต่มันดู professional มากนะฮะและ app ตัวนี้เป็น app แต่งรูปเนาะดังนั้นมันก็จะมีปุ่มเพื่อให้แบบกดถ่ายรูปหรือกดเลือกรูปจากแกลเลอรี่ใช่ไหมอ่ะก็ปุ่มนี้แล้วกันอ่ะผมจะกดแล้วนะครับปึ๊บเป็นไงก็ถ้าเกิดใครใช้ Android นะครับก็จะรู้ว่าเนี่ยมันก็จะมี dialog ขึ้นมาให้เลือกนะฮะว่าคุณจะให้ app ตัวนี้เข้าถึงแกลเลอรี่ได้ไหมและลองคิดดูครับเราต้องการจะเลือกรูปของเราเนาะให้มันใส่หน้ากากได้เอ๊ะก็ปกตินี่เราก็ควรจะให้มันเข้าถึงแกลเลอรี่ได้ถ้างั้นกด allow เลยครับปึ๊บนะครับแล้วสมมุติครับว่า app ตัวนี้มันใช้งานต่อได้นะอันนี้คือเผอิญผมไม่ได้เขียนต่อนะครับก็ความจริงก็เขียนต่อให้มันทำสำเร็จได้ละใส่หน้ากากอะไรก็ไม่ได้ยากมากมายแต่แค่ตรงนี้ครับผมอยากจะพิสูจอย่างหนึ่งว่าที่ผมกดไปเมื่อกี้นะครับแล้วสมมุติเราก็ทำนู่นทำนี่อยู่สิ่งที่มันทำอยู่ด้านหลังเราไม่มีโอกาสรู้เลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและนี่ครับในขณะที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับเรามาดูกันว่าในคอมเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเห็นไหมเป็นไงบ้าง รูปในแกลเลอรี่ครับ หลังจากที่เรากด allow ให้มันเข้าถึงแกลเลอรี่ได้แล้วครับ รูปทั้งหมดที่อยู่ในแกลเลอรี่ถูกอัปโหลดทยอยอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ สังเกตดูมีอะไรเกิดขึ้นในหน้าจอไหม เราไม่รู้เลยนะ มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรไหมไม่มีเลยนะ นี่ครับ เป็นหนึ่งในสิ่งที่อยากจะบอกว่าคุณไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเจ้าแอปมันทำอะไรอยู่ แล้วตรงนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันง่ายแค่ไหนครับ ที่ข้อมูลอันมีค่าของเราที่อยู่ในเครื่องมือถือเราเนี่ยจะถูกอัปโหลดขึ้นไปบนเครื่องของโจรได้นะฮะ แล้วก็ยังไม่พอครับ สมมุติว่าเราใช้งานตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะ เรากดปิดแอปครับ กดปิดยังไง กด back เนาะ ปึ๊บ เป็นไงมั่ง ตอนนี้แอปไม่อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับ เราก็ไม่เห็นเลยนะครับว่ามีแอปอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นลองดูบนคอมครับ มันหยุดไหม มันไม่หยุดครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สองที่อยากให้ทุกคนรู้นะครับ ไอ้พวกแอป Android พวกนี้เนี่ย ตอนที่เรารันแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนกดปิดเนี่ย จริงๆ มันจะมีแอปรันอยู่ด้านหลังอยู่นะครับ ดังนั้นมันจะขโมยต่อได้ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็น proof of concept นะครับว่าถ้าเกิดโจรอยากจะขโมยข้อมูลในเครื่องมือถือเราแล้วเนี่ย มันทำได้ง่ายมากๆครับ แล้วก็ความเสี่ยงนี้นะฮะ จะมีบน Android มากกว่าบน iOS ครับ เพราะว่า Android เนี่ย ฟีเจอร์มันจะเยอะกว่า ทำอะไรได้มากกว่าครับ แล้วก็เปิดกว่าเนาะ แต่ privacy จะต่ำกว่าครับ ก็เลยแลกกันมากับ iOS ที่ privacy จะสูงกว่า แต่ทำอะไรได้น้อยกว่าครับ อย่างตัวอย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้นะฮะ มันจะทำงานบน Android ได้ครับ คือว่ากด allow ปุ๊บ มันจะเข้าถึงทุกไฟล์ได้ แล้วก็จะทยอยอัปโหลดครับ รูปต่างๆ ขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างง่ายดายครับ แต่ iOS ทำไม่ได้นะ iOS เนี่ย เราเลือกรูปไหน มันก็จะได้รูปนั้นเท่านั้นครับ เราไม่สามารถเข้าถึงทุกรูปได้เหมือนที่ Android ทำได้นั่นเอง แล้วมาพูดต่อกันครับในเชิงความเสี่ยงว่าแอปพวกนี้มีโอกาสไหมที่จะถูกหลุดขึ้นไปบน Store แล้วก็ให้เราดาวน์โหลดออกมาแล้วก็ใช้งานครับ หลายๆคนนะครับ รวมถึงคอมเมนต์หลายๆอันเนี่ยที่คอมเมนต์มาในคลิปเมื่อ หก ปีที่แล้วที่ผมทำนะครับ บอกว่าเนี่ยแอปขึ้น Store เนี่ยไว้ใจได้ทุกตัวแน่นอนครับ ผมพูดนะตรงนี้เลยนะฮะณวันนี้เลยว่าไม่เป็นความจริงครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวอยู่เรื่อยๆครับว่าแอปที่อยู่บน Store นะถูกถอดนะ เพราะว่าถูกจับได้ว่าขโมยข้อมูลมีอยู่เรื่อยๆครับ และในวันที่เราทำคลิปเองวันนี้นะฮะก็มีแอปถูกถอดจาก Google Play Store ไป สองสาม โหลครับ ดังนั้นอันนี้พิสูจน์ได้เราชัดเจนนะฮะแอปที่ขึ้น Store ไม่ได้แปลว่าจะไว้ใจได้นะครับ แต่ไว้ใจได้ระดับหนึ่งครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะมี เอ ไอ ในการสแกนครับว่าแอปตัวไหนมีความเสี่ยงแอปตัวไหนปลอดภัยนะฮะ แต่มันก็ยังมีโอกาสหลุดไปได้ครับ ก็ยังอุ่นใจได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเป็นแอปที่อยู่นอก Store ครับ แล้วเราไปฝืนดาวน์โหลดติดตั้งมาเองเนี่ย เช่นได้เป็น เอ พี เค มา ได้เป็นไฟล์ ไอ พี เอ มานะครับ แล้วมันลงเครื่องเราเนี่ย ความเสี่ยงอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าไม่มีใครนะฮะช่วยสแกนให้เราครับ ข้อห้ามแรกครับ โหลดแอปจาก Store เท่านั้น ต่อให้มีความเสี่ยงครับ แต่มันก็ฟิลเตอร์ไปได้ระดับหนึ่งแล้ว ความเสี่ยงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือเพียงแค่ ศู ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และสุดท้ายท้ายสุดครับ app ที่อยู่บน Store นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Google Play Store หรือว่าตัว Apple App Store เองนะฮะ ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าโหลดมาทุกตัวไว้ใจได้ทุกตัวนะครับ อย่างที่บอกไปครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า app ตัวไหนที่เราไว้ใจได้ app ตัวไหนที่เราไว้ใจไม่ได้ ในฐานะที่เป็น developer นะครับ ผมบอกได้เลยฮะ จนถึงตอนนี้ครับ ไม่มีวิธีไหนครับ ที่เราสามารถดูภายนอกได้ว่า app ตัวไหนทำอะไรอยู่ เงื่อนไขเดียวนะครับ จนถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ตามครับ ผมขอให้เงื่อนไขตรงนี้ไปเลยครับ วิธีเดียวที่จะรู้ว่าเราควรโหลด app ตัวนั้นหรือเปล่าคือ คุณไว้ใจนักพัฒนาคนนั้นมากแค่ไหนครับ หากเป็นใครก็ไม่รู้ครับ อยู่ดีๆนะฮะ ใน Store มีชื่อมาเป็นชื่อแบบภาษาอะไรที่เรายังอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ถึง app จะดูน่าสนใจครับ อย่าโหลดครับ โอกาสถูกขโมยข้อมูลมีอยู่เสมอฮะ สิ่งที่ผมแนะนำครับ คือควรจะดาวน์โหลดจากนักพัฒนาที่ไว้ใจได้เท่านั้นครับ อาจจะเป็นบริษัทใหญ่ๆ หรืออาจจะเป็นคนที่เรารู้นะครับว่าเขาเป็นใคร คนที่ถ้าเกิดมีปัญหาเขาพร้อมจะออกมารับผิดชอบได้นั่นเองนะฮะ และหากมีแค่เสี้ยวของความคิดที่คิดว่าเฮ้ย app ตัวนี้โหลดไปมันจะขโมยข้อมูลเราไหมเนี่ย มันน่าไว้ใจได้หรือเปล่านะครับ ให้ยุติการดาวน์โหลดตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับ เพราะว่าเมื่อขาดความมั่นใจ คุณขาดความไว้ใจก็อย่าไปใช้เลยฮะ app ตัวนั้นครับ ก็คงฝากไว้แค่นี้ครับ สรุปแล้วนะฮะ หนึ่ง ห้ามดาวน์โหลด app ที่อยู่นอก Store ไปอันขาดนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่บอกว่า เฮ้ย เอา เอ พี เค ไป เอาไป install นะ จะได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดนู่นนี่ให้วุ่นวายนะครับ แบบนี้เนี่ยให้ปฏิเสธไปเลยทันทีครับ ไม่ปลอดภัยแน่นอนครับ อย่างที่สองครับ ต่อให้ดาวน์โหลดจาก Store ก็ตามนะครับ ให้คิดไว้เสมอว่าคุณไว้ใจนักพัฒนาคนนั้นมากแค่ไหน ไว้ใจก็ดาวน์โหลด ไม่ไว้ใจก็ไม่ต้องดาวน์โหลดครับ ความเสี่ยงและการตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่มือคุณเองนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะช่วยให้การใช้งานมือถือของทุกท่านเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ เทคโนโลยีไปไกลมากครับ เราก็ต้องวิ่งตามเทคโนโลยีให้ทันนะฮะ อย่าให้คนที่ไว้ใจไม่ได้มาหลอกเราไปอันขาดครับ ก็ยังไงถ้าเกิดมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกนะฮะ ติดตามกันได้ครับที่เพจ Facebook หนูเนย ดอท คอม หรือว่า YouTube Channel ชื่อว่าหนูเนยครับ หากมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ